ค่ะวันนี้ก็เรามาต้มตำลึงเลือดหมูกันก็มีตำลึงมีเลือดหมูถึงทีนี้ก็มี ต้นหอม แล้วก็ตามด้วยกระเทียมทุบ ต้มแบบบานๆนี่นะเราไม่ต้องไป ในเมืองไหนได้ต้มแบบบานๆก็ตั้งน้ำร้อนก่อนให้น้ำร้อนเดือดเปิดเลยไฟให้น้ำร้อนเดือดใส่น้ำลงไปใส่น้ำกะกะให้พอดีเลยนะนะแล้วก็ตั้งให้น้ำเดือดเล่เล่มันปรุงบาเลย ยืนกว้าวอยู่นั้นเลยอย่าไปไหนยืนกว้าวถึงนี้พอเห็นน้ำเดือดแล้วก็ตัวเดียวก็ใส่หัวเทียมลงไปหัวเทียมในเราตุกกระเดียวแน่ใส่ลงไปอย่างเต่าใดก็ใส่ไปหมดหัวเทียมกันน้ำเต่านี้ก็นี่ก็แกงจืดก็ประมาณโกมหนึ่งนะ หัวเทียมก็ประมาณสองกลีบไม่ต้องใส่มากใส่มากก็มันจ้องบ่เปล่า เสร็จแล้วก็เปิดไฟเรื่อยๆไม่ต้องเร่งไฟนะ แล้วก็ให้น้ำนี่มันเดือดรอให้เดือดก่อนเลยพอนานเดือดแล้วก็ใส่เลือดหมูไปเลย เลือดหมูอย่างแต่ใดก็ใส่ลงไปวันนี้ซื้อเลือดหมูสิบบาทแม่ซื้อเลือดหมูสิบบาทตำลึงสิบบาทวันนี้ก็บานๆเราไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องสุรุ่ยสุร่ายมาก อ่าก็โรยมันเดือดเหลาเลยพอแซงแล้วอย่าเดี๋ยวก้นนะแต่ว่าก้นนั้นมันคาว อย่าเดี๋ยวก้นเด็ดขาดพอใส่แล้วก็ก็ยืนรอแล้วเลย ยืนรอปลางเกี้ยวโทรศัพท์ปลาง เล่เล่โรยมันเดือดเนี่ยเดือดแล้วเห็นไหมนี่พอเดือดแล้วก็เลือดหมูมันเปลี่ยนสีแล้วคือมันสุกแล้วแล้วนะแล้วก็ใส่ลงไปตามตามที่เราชอบเลยที่เราปรุงกันเลยก็มีแป้งหวานมีกาโนมีอะไรก็ใส่ใส่มีแป้งหวานมีกาโนแล้วก็มีเกลืออย่าใส่น้ำปลานะถ้าใส่น้ำปลามันคาว ให้มันเดือดแล้วเดือดกลักๆแล้วเลือดหมูเห็นไหมมันเปลี่ยนสีแล้วเสร็จแล้วก็ใส่ตำลึงลงไปเลย วำลงไป วันนี้ก็ซื้อเลือดหมูสิบบาทแล้วก็ตำลึงสิบบาทนี่มายี่สิบบาทเราก็กินได้แล้วครอบครัวเราไม่ต้องเดินไปนั่งกินไปส่งไปซ่ายได้ไหมเงินเสร็จแล้วสุกแล้วสุกแล้วมันอืมสุกแล้ว กวนกวนตอนนี้กวนได้แล้วเลย กวนเลยเลยแต่มันเปลี่ยนสีแล้วเห็นปักเกี้ยวมันก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนั่นคือมันสุกแล้ว ปรุงแล้วปรุงกลักๆแล้วโรยมันเดือดได้ดีนะ อืมเสร็จแล้วนี่ใส่ถ้วยแล้วพร้อมจะรับประทานแล้วแหละตะนุขึ้นควันน่ากินนี่หิวแล้วแหละตะนุแหละตะนุ แหละตะยี่สิบบาทได้ตั้งโคมนึง เนี่ยยี่สิบบาทเลยได้โคมนึงไม่ใช่ไว้ได้มากมายเราก็ต้องอยู่แบบประหยัดประหยัดทำไมนี่นะอย่าเดี๋ยวไปสุรุ่ยสุร่าย อืมเลือดหมูเสร็จแล้วก็เอาใส่ต้นหอมลงไปวำ วำก็ไปเอาวำอ่าใส่ต้นหอมไปอันพร้อมที่จะกินได้แล้วแหละอยู่น่ากินนี่อยู่ เนี่ยวันนี้เมกะตั้มกันเนี่ยก็มี มีตำลึงสิบบาทแล้วก็เลือดหมูสิบ